ถ้าเราเป็นโรคเรื้อรัง เราจะแก้ไขปัญหายังไง บางทีเนี่ยเราอาจจะแก้ไขเฉพาะเพียงแค่เพื่อบรรเทาอาการปวดอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะ คำว่าเพื่อบรรเทาอาการปวดยกตัวอย่างเช่นเป็นเบาหวานอย่างเงี้ย หลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเป็นเบาหวานก็ลองลดน้ำตาลลงสิ ใช่ครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพ และมันก็จะส่งผลถึงปลายทางอย่างเห็นได้ชัด แต่จริงๆแล้วเนี่ยการดูแลสุขภาพให้มันรอดพ้นหรือพิชิตโรคที่เกิดจากความเสื่อมได้ เราจะต้องไปนั่งพินิจพิจารณาก่อนว่าไอ้โรคที่เราเป็นเนี่ยมันเกิดจากอวัยวะส่วนไหนกำลังมีปัญหา ยกตัวอย่างเดิมเลยครับ เบาหวานอะไรมีปัญหาเอ่ย เบาหวานเนี่ยมันเกิดจากที่เรากินน้ำตาลเยอะ พอกินน้ำตาลเยอะปุ๊บ มันก็เลยทำให้ตับอ่อนกับตัวตับเนี่ยทำงานหนักขึ้นเพื่อผลิตอินซูลิน มาดักจับน้ำตาลส่วนเกิน พอส่วนนี้มันทำงานหนักขึ้น ก็เลยทำให้ตับอ่อนเสื่อมไว อ๋อ แสดงว่าการเป็นเบาหวานเนี่ยถึงแม้ว่ามันเกิดจากการกินน้ำตาลเยอะ แต่สาเหตุหลักจริงๆที่ร่างกายเกิดเบาหวานก็เพราะว่าตับอ่อนมีปัญหา ดังนั้นถ้าเราอยากจะพิชิตโรคเบาหวาน เราก็ต้องกินอาหารที่มันช่วยบำรุงตับและตับอ่อน ยกตัวอย่างเช่นอะไร อาร์ติโชกนะ หรือมะระขี้นกของขมๆเนี่ย โอ้ยตับชอบมากๆเลย อันนี้โอเคอยู่นะฮะก็มันก็สามารถช่วยได้ แล้วก็รับประทานควบคู่กับยาแผนปัจจุบันที่เป็นยาประจำตัวของคุณหมอให้มาไปพร้อมๆกันได้นะครับ หรือมะเร็งอย่างเงี้ย มะเร็งเกิดจากอะไร มะเร็งเกิดจากเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ย มันเกิดการผ่าเหล่าผ่ากอเกิดขึ้น มันเกิดจากการวิวัฒนาการของเซลล์ต่างๆ ถามว่าทำไมเซลล์ถึงต้องวิวัฒนาการด้วย ก็เพราะว่ามันอยู่ไม่ได้ไง มันทนอยู่ไม่ได้ต่อไปแล้ว คือการเป็นมะเร็งไม่ใช่ว่าเป็นมะเร็งตรงนี้แล้วมันจะลุกลาม มันไม่ลุกลามนะครับ มะเร็งมันไม่ลุกลาม คำว่าลุกลามเนี่ยมันคือภาษาที่เราพูดพูดกัน แต่การที่มะเร็งมันลุกลามไปทางอื่น มันเกิดจากที่ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ส่วนนั้นส่วนเดียวที่มีบรรยากาศหรือมีสภาวะแวดล้อมที่อยู่ไม่ได้ แต่ตรงนี้ก็มีสภาวะเดียวกัน ตรงนี้ก็มีสภาวะเดียวกัน ตรงนั้นก็มีสภาวะเดียวกันพอมันเป็นสภาวะเดียวกัน มันก็เกิดผ่าเราในช่วงเวลาเดียวกันได้เช่นเดียวกัน อันนี้ไม่ใช่ว่ามันลุกลามจากหนึ่งแล้วติดเชื้อไปเป็นสองติดเชื้อไปเป็นสามไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ติดเชื้อ แต่มันอยู่ในสภาพเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นเราอยู่ในห้องแอร์อย่างเงี้ย ห้องแอร์หลายๆคน อยู่กันแบบยืนกันชิดๆๆๆเลย แล้วอยู่ดีๆเจ้าหน้าที่ก็มาปิดแอร์ เราเริ่มหายใจไม่ออกใช่ไหมฮะ เราเริ่มหายใจไม่ออกละทีนี้เราก็จะโอ๊ยทุรนทุราย แต่ไม่ใช่เราคนเดียวครับที่ทุรนทุราย คนนั้นก็ทุรนทุราย คนนี้ก็ทุรนทุราย คนหลังห้องทุรนทุราย คนหน้าห้องก็ทุรนทุราย เพราะมันอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน ถามว่าผมเอาเชื้อมะเร็งไปติดคนอื่นเหรอ ไม่ใช่ครับ แต่เขาทุรนทุรายด้วยตัวของเขาเอง เซลล์ของเราก็เช่นเดียวกัน อ้าวแล้วสภาพแวดล้อมแบบไหนล่ะ ที่ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยทุรนทุรายจนต้องผ่าเรา อันดับแรกเลยคือภาวะความเป็นกรด ร่างกายในส่วนเนี้ยมันเกิดเป็นภาวะเป็นกรดเกิดขึ้น เซลล์มันก็อยู่ไม่ได้นะฮะ อันที่สองคือขาดอากาศ ร่างกายขาดอากาศ อู้อึดอัด ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้อันที่สามคือขาดสารอาหาร สารอาหารเข้าไปเลี้ยงไม่เพียงพอ มันก็เกิดได้ ภาวะสามอย่างเนี้ยมันเป็นตัวหลักเลยครับ ที่จะกระตุ้นทำให้เซลล์เนี่ยมันเริ่มอึดอัดแล้วอยู่ไม่ได้ จำเป็นต้องผ่าเหล่าผ่ากอ กลายไปเป็นมะเร็ง แต่ถ้าเกิดเราพยายามทำให้สภาพแวดล้อมในเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมันอยู่ได้อย่างมีความสุข มีความเป็นด่าง ออกซิเจนเพียงพอ สารอาหารเพียงพอ เซลล์ที่มันยังไม่ผ่าเหล่าผ่ากอ มันก็จะหยุดไงเพราะมันเออหายใจออกแล้ว เหมือนคนไปเปิดแอร์ครับ จากที่มันอึดอัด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 อยู่ อึดอัดอยู่ห้าสิบคน คนที่ห้าสิบเอ็ดกำลังจะอึดอัดแล้ว เราเปิดแอร์ ชึ่งทุกอย่าง เย็นทั่วห้อง มีอากาศได้ flow เต็มที่ คนที่ห้าสิบเอ็ด คนที่ห้าสิบสองก็เออหายใจออกแล้ว ฉันไม่ต้องผ่าเหล่าผ่ากอละ แหมแบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือโรคไต โรคไตเนี่ยก็เกิดจากการทำงานหนักแหละ ตับทำงานหนักแหละ ไตทำงานหนักแหละ อันนี้ก็ตรงตัวอยู่แล้วเนาะ การที่เราจะทำให้โรคตับโรคไตมันอาการดีขึ้นเนี่ย เราก็ต้องพัฒนาเซลล์ตับเซลล์ไต แต่ข้อสำคัญนะ เซลล์ตับเนี่ยแม้จะถูกทำลายไปแล้วก็สามารถฟื้นตัวได้ มันงอกได้นะ มันเป็นเซลล์พิเศษอย่างหนึ่งที่มันสามารถงอกและฟื้นฟูตัวมันเองได้นะครับ โรคหัวใจล่ะ โรคหัวใจมันไม่ได้เกิดจากหัวใจนะอ่า โรคหัวใจเนี่ยส่วนมากร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เกิดจากหัวใจ ยกเว้นแต่ว่าเออลิ้นหัวใจรั่ว กล้ามเนื้อหัวใจแบบฝ่ออะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจแหละ แต่โรคหัวใจเกิดจากไขมันที่อุดตันในเส้นเลือดซะส่วนใหญ่ พออุดตันเสร็จปุ๊บมันก็เข้าไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้อย่างไม่เต็มที่ก็จะทำให้หัวใจวายได้ หรือการที่หัวใจทำงานหนัก โอ้ยตุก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 ทำงานหนักขึ้นบางทีเกิดจากระบบไหลเวียนของเลือดของเรานี่แหละที่มันไม่โฟลว์ทำงานได้อย่างไม่เป็นประสิทธิภาพ อาจจะมีไขมันอุดตันอยู่ ก็เลยทำให้หัวใจเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อจะเร่งการสูบฉีดเลือดให้มันเข้าไปพอพอดีกับการเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เห็นไหมฮะ มันไม่ได้เกิดจากหัวใจ มันเกิดจากส่วนอื่นครับ แล้วมันไปกระทบยันหัวใจ อารมณ์เหมือนเครื่องสูบน้ำอ่ะ ถ้าเครื่องสูบน้ำของเราเนี่ยมันถูกทับ บีบอัดบริเวณท่อนะ เอาแค่ท่อนะ ท่อส่งน้ำเนี่ยถูกบีบอัดปุ๊บ แรงดันนี้มันจะวิ่งกลับเข้าเครื่อง แล้วทีนี้เครื่องมันจะพัง ตัวเครื่องสูบน้ำมันจะพัง ทั้งๆที่เราไม่เคยไปยุ่งกับเครื่องสูบน้ำเลยนะ แต่เรามาบีบตรงสายยางแทน ความดันมันก็จะวิ่งคืนกลับไปครับ หรือโรคสมองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของไขมันในเส้นเลือดเนาะ เนี่ยมีเรื่องอะไรเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ทำให้เห็นภาพชัดเจนเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคแห่งความเสื่อมที่เราเป็นเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเป็นตรงนั้นเป็นตรงนี้เนี่ยแล้วเราก็จะพยายามดูแลแก่แต่แค่เฉพาะจุดนั้นจุดนี้แต่จริงๆไม่ใช่ครับ ทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมด การที่เราเป็นโรคแห่งความเสื่อมที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่หนึ่งอย่างแล้วมันทำให้เกิดสิ่งนี้ แต่มันเกิดจากหลายๆอย่างมาประกอบกัน มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น บางคนเป็นโรคปอดครับ หายใจได้อย่างไม่เต็มที่ แต่ทำไมเป็นโรคปอดปุ๊บ อ้าว ไตเสื่อม มันสัมพันธ์กันไหม หรือว่ามันเป็นแจ็คพอตเดียวกัน มันสัมพันธ์กันครับ เพราะพอปอดทำงานไม่เต็มที่ปุ๊บ ออกซิเจนมันก็อยู่ในร่างกายได้ได้น้อย ก็เกิดสารพิษมากขึ้น มันก็ส่งผลต่อไต หรือแม้กระทั่งท้องผูกเป็นประจำ ส่งผลต่อตับต่อไตด้วยนะ เห็นไหมว่ามันสัมพันธ์กันหมดครับ เราต้องพิเคราะห์พิจารณาให้ดีครับว่าโรคที่เราเป็นอยู่เนี่ย เบื้องลึกเบื้องหลังสาเหตุที่เป็นต้นเหตุจริงๆนะมันคืออะไร ถ้าเราพบได้นะ และเราแก้ไขจุดนี้ได้นะ ร่างกายเราก็จะมีอาการที่ดีขึ้น ยิ่งถ้าเกิดว่าเราฟื้นฟูสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้น แข็งแรงมากขึ้น มีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงยิ่งกว่าเดิมเนี่ย การดูแลรักษาของคุณหมอก็จะง่ายขึ้นมากกว่าเดิม มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับโอเค สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียอะไรบางอย่าง ลองพิจารณาหาดูว่าโรคที่เราเป็นเนี่ยมันเกิดจากอะไร แล้วพิชิตจากตัวแม่นี่แหละ ฆ่าตัวแม่ฆ่าแม่ทัพให้ตาย แล้วเดี๋ยวลูกทัพเดี๋ยวมันตายเองนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ของผมมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพดีกันทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ